ครับก่อนที่ทุกท่านจะไปชมคลิปนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ พาทุกท่านมา ชมนะครับ วันนี้ขุดมันนะครับขุดมัน อีเหลืองน้อยนะครับ อีเหลืองน้อย พอดี ปลูกไว้ข้างๆสระที่ ขุดดินจากสระนี่แหละครับมา มาถมนะครับพอดีน้าแกจะทำ บ้านอยู่ตรงนี้นะครับก็เลย เห็นว่างๆก็เลยเอาอีเหลืองน้อยมาปลูกเพื่อ ขยายพันธุ์นะครับ มันห้าเดือนนะครับอีเหลืองน้อยห้าเดือนครับ ห้าเดือนก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ก็ได้พันธุ์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาลงนานู่นแหละครับเดี๋ยวเย็นนี้จะ ยกล่อง นะครับ จะเอาอีเหลืองน้อยนี่แหละลงปลูกนะครับก็บอกว่าอีเหลืองน้อยนี่ มันสี่ห้าเดือนนี้ก็ ทำมันหลังมาหลังมันหลังนานี่ สุดยอดเลยว่างั้นนะครับ ตัวนี้ก็ ระยะเวลา ห้าเดือนก็ได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่า คือดินมันเป็นดิน ดินขุดสระเนาะ แล้วก็ลอกหน้าดินจาก แปลงนาข้างข้างหลังนี่แหละมาถมนะครับมันก็ดินมันไม่ค่อยมีความอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับมองดูนี่ก็ มันเป็นดินแบบ ออกเหลืองๆนะครับเป็นดินทรายถ้าส่วนมากทรายแบบไม่มีความชื้นก็แข็งกระด้างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้า ที่ดินเป็นอย่างนี้ก็ควรจะปรับปรุงด้วยวิธีการอาจจะ ใช้ปุ๋ย นะครับใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ตัวนี้ก็ผมก็ หว่านปุ๋ยขี้ไก่ไปแค่สี่สิบถุงนะครับ สี่สิบถุงแบบบางๆบางมากเลย เพราะว่าคิดว่ามันไม่มีอินทรีย์วัตถุอะไรต่างๆมา ทำให้มัน มีความอุดมสมบูรณ์นะครับก็เลย เอาปุ๋ยขี้ไก่นี่แหละมาใส่ นะครับถ้าจะทำอีกก็คงจะใช้ปุ๋ย คอกหรือว่าปุ๋ย ขี้วัวขี้ควายมาเสริมอีกนะครับแต่ว่าตอนนี้คงไม่ได้ทำนะครับเพราะว่า ถอนออกก็น้าก็จะมาเตรียมพื้นที่ ปรับพื้นที่แล้วก็ จะเตรียม ยกเสาบ้านเตรียมพื้นที่ไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ ปรับพื้นที่แล้วก็สร้างบ้านตรงนี้นะครับ อันนี้คืออีเหลืองน้อยนะครับมีอีเหลืองน้อยครึ่งหนึ่ง ส่วนฝั่งนู้นก็เป็น เจ็ดสองเสริมเจ็ดสองมาเพราะว่าเจ็ดสองนี่ มีพันธุ์อยู่แล้วปลูกไม่พอก็เลยไป ตัดเอาเจ็ดสองมาเสริม ให้มันเต็มนะครับ ตัวนี้ดูอีเหลืองน้อยนะครับนี่ ห้าเดือน ตามความคิดผมก็ว่าผ่านแหละครับแต่ว่าที่เห็นหัวเล็กๆอย่างนี้เพราะว่ามันก็ไม่ได้ โตทุกทุกทุกต้นเนาะ เพราะว่าดินมันก็ยังไม่มีความอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่เรายังไม่ได้ ปรับปรุง นะครับ ตัวนี้อู้ถอนไม่ได้นี่ถอนไม่ถึง รถมานี่ไม่ได้ ต้องถอยมาอีก เดี๋ยวมาดูเจ็ดสองครับเจ็ดสองเนี่ย ตัวนี้เจ็ดสองครับนี่แถวแถว ตัดหัวตรงนี้นะครับผมเอาเจ็ดสองมาลง เจ็ดสองก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ เจ็ดสองมันห้าเดือนนะครับ มาดูอีก เนี่ย ถือว่าห้าเดือนได้แค่นี้ก็โอเคนะครับแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเอาลงไปใส่ ไอ้แปลงนานะครับ ถ้าลงไปใส่แปลงนาแบบว่าเป็นปลูก หลังนาก็น่าจะโอเคนะครับ ดู จำนวน หัวนะครับ เยอะมากเลยดกมากนะครับ นี่ขนาดเป็นดิน ดินแข็งๆนะครับดินเป็น ดินทราย ทราย ไม่รู้เป็นทรายเป็นยังไง นะครับ แต่ว่าดินเหนียวก็ไม่ใช่เพราะว่า ถ้าฝนตกมามันเหนียวนะครับ นะถ้ามันแห้งอย่างนี้มันออกคล้ายๆดินทรายแล้วก็ ผมก็วิเคราะห์ได้ไม่ได้นะครับว่ามันเป็นดินอะไรเนี่ย เพราะมันเป็นดินหน้าดินที่ ขุดชั้นที่สองขึ้นมา ดินหน้าดินชั้นแรกแล้วผสมกับดิน ชั้นที่สองที่ลึกลงไปสักประมาณ ห้าสิบเซนนะครับ พอมันหมดความชื้นนี่มัน มันแข็งโป๊กเลยนะครับนี่แข็ง เหมือนกับเมื่อเช้าที่ผมไป ขุด อีเหลืองน้อยดูแล้วมัน ขุดยากมาก นะครับมันดินมันไม่ใช่ไอ้ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ ดินร่วนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับพา ทุกท่านมาดูเดี๋ยว ขุดเสร็จทั้งหมด ยังมาดูอีกทีก็แต่ก็น่าจะค่ำนะครับเพราะว่าวันนี้รถมาค่ำนะครับ ก็ ตัวนี้เก็บออกแล้วนะครับ ก็ คิดว่าผ่าน ใน สายตาผมนี่ก็คือ อีเหลืองน้อยนี่คือผ่านไปแล้วนะครับเจ็ดสองก็ผ่านนะครับ แต่ว่ารอดูว่าลงเป็น มันหลังนาเนี่ย ตัวไหนจะได้ผลดีกว่ากัน นะครับเดี๋ยวรอดูว่าถอนหมดจะเป็นยังไงครับ
ครับหลังจากที่ ขุดเสร็จแล้วนะครับนี่ เมื่อคืนมันดึกนะครับไม่ได้ถ่าย นะครับ มันห้าเดือน อีเหลืองน้อยนะครับ ก็ ผ่านนะครับแต่ก็มีบางต้นที่มันไม่สวยนะครับก็ แต่ก็ดกนะครับดูที่ต้นนิดเดียวนะครับนี่ แต่ว่าดินมันเป็นดินคือดินชั้นสองที่เรา ขุด เอาหน้าดินมานะครับแล้วก็เป็นดินชั้นที่สอง ลอกลอกมา ถมตรงบริเวณพื้นที่ที่จะสร้างบ้านนะครับ ตามความคิดผมนี่ผ่านเลยครับ ผ่านเลยเด้อครับนี่ จักหัวจักหัวเด้อนี่เดี๋ยวนับเบิ่งก่อน โอ้คือหลายแต่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองหัวครับ นี่ เงานี่ยี่สิบสองหัวครับโอ้ น้ำหนักก็จะประมาณ ได้อยู่เด้อสิบโลนี่ น่าจะถึงสิบโล ถ้าได้ทุกต้นนี่โอ้โห น่าจะสุดยอดมากเลยท่าน ถ้าได้ทุกต้นนะครับนี่ถ้าได้แบบนี้ทุกต้นนี่ นี่ครับ โอ้จักหัวนี่ ตัวนี้ไอตัวที่ผม ขุดให้ดูตอนแรกนะครับที่ ที่ขุดให้ดูว่ามันอีเหลืองน้อยมันได้กี่ไอได้หัวใหญ่เท่าไหร่นี่นะครับ ถึงงัดขึ้นมานี่ครับ ตอนแรกนับว่าได้ ได้สิบเดี๋ยวนี่มันฝัง ฝังอยู่ข้างล่าง นะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด แต่ก็หัวใหญ่โอ้ข้างล่างอีกข้างล่างอีกเดี๋ยว ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกโอ้ ยี่สิบหกหัว โอ้หัวนี่ก็ ว่าถึงยี่สิบโลก็ยังน้อยหรอกครับนี่ ประมาณสิบห้าโลได้นี่ สิบห้าโลได้อยู่ ถ้าได้อย่างนี้ทุกต้นเนาะโอ้ สุดยอด ห้าเดือนนะครับแต่ว่า มันก็ไม่ได้ทุกต้นนะครับ มันก็ไม่ได้ทุกต้นตรงบริเวณพื้นที่ที่ดินมันจะดีๆหน่อย มันก็จะได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเจ็ดสอง แทรกมา ก็ถือว่าผ่านนะครับเดี๋ยว ลองเอาลงมันนาดูแล้วก็ จะไปลงอีกแปลงหนึ่ง นะครับลงอีกแปลงหนึ่ง ไว้เลยนะครับว่าเทียบดูว่ามันกับมัน สายพันธุ์อื่นมันจะเป็นยังไง ตัวนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เหลืองน้อยน่าจะเป็น ที่แทรกมาด้วยกันต้นนี้มันเป็นต้นยอด แดงๆแต่ว่า ต้นมันมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ น่าจะเป็นระยองเท่าไหร่ระยอง สิบเอ็ดหรือระยองสี่ไม่รู้ แต่ไม่ใช่อีเหลืองน้อยตัวนี้อีเหลืองน้อย มีปนมาอยู่ เนี่ยครับพาทุกท่านมาดูก็ไม่ได้ ก็คงจะไม่ได้วัดนะครับว่าทั้งหมด เกือบไร่หนึ่งเนี่ยมันจะได้ มันจะได้กี่ตันไม่ได้คิดเป็นตันเป็นอะไรยังไงนะครับเพราะว่าไม่ได้เทียบเป็นตันเพราะเทียบเอาแค่ปลูกแค่ให้ได้พันก่อนนะครับตัวนี้ แค่ว่าห้าเดือนนะครับ เพราะว่าดินเราไม่ได้บำรุง ก็ปลูกแค่พื้นที่ที่ ว่างเปล่าเฉยๆนะครับเพื่อที่จะได้เอา เอาต้นมาเป็นพันธุ์นะครับขยายพันธุ์ เดี๋ยว ถ้า อัตราผลผลิตต่อไร่เดี๋ยว รอ ให้ เอาไปปลูก ที่มัน ดินดีๆหน่อยหรือว่าการจัดการดีๆหน่อยกว่านี้นะครับตอนนี้ผมฉีด ฮิวมิกแค่ครั้งเดียวนะครับ มันไม่มีเวลามาฉีด ไม่มีเวลามาดูแลก็ได้แค่นี้ก็ ถือว่าได้พันธุ์ เพื่อที่จะได้ ขยายพันธุ์ต่อนะครับ แต่ความคิดผมว่ามันผ่านเลยนะครับอีเหลืองน้อยนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าผ่านแล้วแหละแต่ว่าต้องบำรุงดินให้ดีๆหน่อยนะครับ บำรุงดินให้ดี บางต้นที่เอามา เอามาซ่อม <laughs> ก็ได้แค่นี้ มันก็ไม่โต ก็ยังดีดีกว่าที่จะปล่อยให้มันว่างๆ ต้นที่มันเจริญเติบโตตั้งแต่ตอนแรกที่เราปลูกก็ประมาณนี้ครับ โอ้รถไถเหยียบตัวนี้ ครับเนี่ยฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ใครที่ สนใจคลิปหรือว่ามีคอมเมนต์มี ข้อเสนอแนะอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ กับเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ก็จะพาทุกท่าน ชมไปเรื่อยๆจนกว่านู่นแหละครับ จะมี สาระดีๆมาให้ท่านได้ชม ตรงนี้ เป็นหัวบ้างไม่เป็นหัวบ้างก็ดูดินนะครับนี่ หินแห่นะครับนี่ เป็นหินนะครับฝั่งนี้เป็นหินหมดเลยแต่ว่าก็มีหัวอยู่ เพราะว่าเราปลูกตั้งแต่ตอนหน้าฝนที่มันยังไม่มี หญ้าขึ้นนะครับ แต่ก็ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าไปอยู่ครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะเอา ลำมันนี่มา ปักตรงนี้แหละครับนี่ เดี๋ยวรอมาชักล่องวันนี้เนี่ยนะครับพอดีรถไถเมื่อคืนมาดึกว่าจะมาชักล่องก็ ให้พักผ่อนก่อน ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สำหรับอีเหลืองน้อยนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยว วันหลังจะหาสาระดีๆมาให้ทุกท่านได้ชมอีกนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
这次我真的睡着了。